ถามเลยถามเลย ไม่รักแล้วทำไมยังมีรูปอยู่ในกรอบรูปล่ะ
มึงเก็บไว้ทำไมวะ
หลวงพ่อ พักก่อน <laughs> พักประหลัดขิกก่อนที่มีอยู่อ่ะใหญ่กว่า ใหญ่สุดๆแล้ว อะไร อะไร จบแบบนี้ แล้วกว่าจะเสาหน้านะรู้เลยอีคินยังมีใจอยู่เมื่อกี้อ่ะ
ทีม A มึงไอพีทนำทีมไอบิ๊กไอเคนกับไอพอส ดูแลที่บริเวณหน้างานส่วนไอพลกับบริการที่เหลือจะดูแลบริเวณ คุณชินโอเคไหมครับ ต่อดิ หยุดทำไมวะไอ้เคน มึงไปได้ละครับ ส่วนมึงตามกูมานี่ กูกับมึงมีเรื่องต้องคุยกัน
กระโดด อะไรวะเนี่ย
มึงมีความลับเหรอเนี่ย แน่ๆนะ กับใคร
ชอบฉากสีชมพูมาแบบหวานแหววเลยอ่ะ
กับคีนไงเจ๊ เพื่อนใหม่ที่ทำงานมัน
ผมแค่ไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไง โอ้ย
กันมากี่ยกแล้วหืม
หลายยกแล้วแม่หลายยกแล้ว
มึงรักเขา มึงเป็นแบบเนี้ย มึงรักเขาค่ะ
มึงรักเขาจริงๆ
ทำไมมึงน่ารักจังเลยวะ
ปกติวะวะ
<laughs> ว่าคนข้างรัก ข้างรักมาก ไม่ไหวแล้ว
มึงหมุนฝั่งนี้หน่อย แย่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  ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
น่ารักอ่ะ
ยิ้มหน่อย ถือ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 แย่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 
เย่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 
ชูสองนิ้วชู
จึ๊
สูงไปสูงไปสูงไปสองนิ้ว เออใช่อันนี้นี่ เร็ว ทำแก้มป่องด้วย
เฮ้ย ของแก้มปองของแก้มยังไม่กดถ่ายเลยหนึ่งสองสาม โคตรน่ารักเลย ไป วางกินต่อได้ ลบมีเรื่องเอ้ย ทำให้นี่ วางก่อนวางก่อนวางก่อนนั่นน่ะ
โอ้ยน่ารัก
เฮ้ย สงสัยชอบจริงเดี๋ยวกูพาไปกินอีก อร่อยมากเลยว่ะแต่ก่อนออกจากร้านเนี้ยได้ละหนึ่งสองสาม อะไรเนี่ยดึงหน้าอีกแล้วโอ้ลูกสุดท้ายแล้วมา มามามานี่ เปลืองฝีมือหายลูกสุดท้ายมาทำอะไรก็ทำ มาหนึ่งสองสาม อะไรไอ้เคน ไอ้เคนเยอะ เลยหรอกมา มันอยู่ในบ้านนะเว้ย ดูลูกก่อนดูลูกก่อน มึงนี่นะ
แต่มีมุมคล้ายอีตะวันอยู่นะ
กูพักอยู่และไม่รับ
คิดถึง เซลฟี่ไหมชื่นใจหน่อย
มึงกูยังไม่ได้เจอกันนานนะ แต่กูกำลังเดินขึ้นไปหามึงเนี่ย
แล้วไง กูอยากเห็นตอนเนี้ย ขอแบบถอดเสื้อด้วยนะ
ไอ้บ้าเหรอ ไม่เอา เฮ้ย เฮ้ยอะไร ไอ้พอดกูอีกครับไม่รู้ ไหนอะ ไม่เห็นมีเลย มึงเพ้อปะเนี่ย ไปหมดเวลาพักแล้วช่วงนี้กูเจอคนตามมึงคลินเว้ยแต่กูแค่ไม่แน่ใจว่ามึงอะจะรู้จักหรือเปล่าหรือมึงจะเคยเห็นหน้าเปล่า เขาแบบ ผมสั้นๆแล้วก็ จมูกโด่งๆหน่อย เพราะกูว่าเขาหน้าตาเรียบร้อยเกินกว่าจะฆ่าใครได้เว้ย อืมถ้ามึงไม่เชื่อดูรูปกูวาดหน้าตาเขาประมาณเนี้ย มึงพอนึกออกปะ
ใครจะไปดูออกวะ วาดมาเต
พอด มึงว่าเชี่ยอะไรเนี่ย ไม่คุ้นเลยว่ะ แต่ถ้าชีวิตจริงกูเจอคนหน้าตาแบบเนี้ย กูคงตกใจเหมือนมึงอะ เพราะเคยมีบางคนโดนคนคินทิ้งแล้วก็ไม่ยอมจบพยายามง้อขอ return ว่ะ มึงแรดจริงๆนะมึงเนี่ย ใช่กูว่าใช่ถามแม่งเลยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเรื่องส่วนตัวแบบเนี้ยเขาจะยอมบอกมึงเหรอ เอ้า แล้วมึงให้กูทำไง มึงล่อดาราเลยเหรอ เชี่ยพอด อินทรีดำกำลังมา กูก็จิขอตัวชิ่งก่อนไอพี่ เซอร์ไพรส์ ไอ้ ถ้าคนนี้สงสัยต้องใช้ปืนอีกกระบอกละมั้ง คิดถึงจัง ไอ้พอด มึงโดนซ่อมอะไรบ้างวะ หนักอยู่
คอปะ
ดูก็รู้แหละ
คอ
คอแดง
คอคอแดง คอมีแต่รอยเต็มเลย
เป็นเจ้าเลยน่ะ ทีหลังมึงอย่าใช้คอรับดิวะเดี๋ยวคอก็หักหรอก ใช้แขนรับ แบบเนี้ยแบบเนี้ย โอ้โห เออ หลวงพ่อนิมนต์ครับ
เอ้า แล้วอีกคนหายไปไหนล่ะ
หลวงพ่อพอจะมีของดีให้ผมไว้ติดตัวบ้างไหมครับอย่างเช่นแบบน้ำมนต์หรือข้าวสารเสกอะไรเงี้ย
แบบนั้นไม่มีหรอก แต่มีอย่างอื่นใช้บูชาแทนกันได้
คืออะไรครับ
ผมก็เลยไปขอที่อยู่จากเพื่อนพี่มา แล้วผมก็เอาเพลงรักที่พี่ให้ผมแต่งอ่ะมาให้พี่ฟัง
คินมึงรู้สึกผิดแน่เลยอ่ะมึงทำน้องมันใจร้ายจังวะ คนบ้านนี้
ทำไม ก็แก๊กก็แก๊กอยู่นั่นแหละ ไปได้ดิ นะ นะ เอา แล้วมึงเคยบอกว่าไม่ชอบดูหนังกับคุณหนูไง
ล่าสุดไม่กล้าอยู่ห้องคนเดียวแล้ว กลัวผีหลอก โพูช อะไรมันจะกลัวผีขนาดนั้นลูก
เอาไปดูดิ
นี่เสือป่าจระเข้ ดูหนังสืบสวนฆาตกรรมผีหลอก
กูจะกินตับมือ กูจะกินตับมือ มึงเห็นกูทำไมเนี่ยเฮียพอด มึงเอาป๊อปคอร์นไปเวฟมาควันขโมงเลยเนี่ยร้อนชิบหาย โอ้ยควายมาให้หมดเลย ป๊อปคอร์นหมดไปนั่งเลย ไอ้เวร มึงนั่นแหละไม่น่าเอามาให้เลยกูมามันตีอะไรวะ เท่ดิรีบนั่ง เนี่ยอะไรวะ คืนนี้กูอยู่คนเดียวนะ มึงอยากลองอะไร
คืนนี้กูอยู่คนเดียวนะ อีกยกแหละแม่
อะไรใหม่ๆไหม ตอนนี้กูใส่ผ้าบางๆอยู่นะ เฮ้ยกิน ไอ้
พอช พอช เฮ้ย
เดี๋ยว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  มีมีแบบนี้อยู่ในห้องด้วยเหรอ ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย ใครเอามาไว้ในห้องโอ้
อย่าช้ายิ่งนักท่องนะโมสามจบ แล้วก็เคลี้ยง
หลวงพ่อให้มา
สิ่งที่จะมารังควานนะ
สามจบแล้วเคลี้ยงแต่สิ่งที่เจอทั้งคน แขนประหลาดคิด
แล้ววันหนึ่ง กูก็จับได้ ว่าตะวันหักหลังกู กูก็เลย ยิงมัน
จริงเหรอฆ่าเลยเหรอ
ตะวันไม่ได้รักกู ไม่เคยรัก มันแค่หลอกใช้กู เพราะงั้นตะวันไม่มีทางเป็นผีมาหึงมึงได้หรอก สบายใจแล้วนะ
ยัง
ถามเลยถามเลย ไม่รักแล้วทำไมยังมีรูปอยู่ในกรอบรูปล่ะ
มึงเก็บไว้ทำไมวะ
กูแค่เก็บไว้เตือนใจ
เตือนใจหรือยังมีใจ เอาดีๆ
เออเอาสิ เอาสิเตือนใจอะไรก่อน
กูทิ้งกันเลยเนี่ย
พยายามด้วย
เดี๋ยวกูไปเก็บทิ้งให้ Cheers เป็นพอมานะ ผมว่านิมนต์ครับ
อ้าวไอ้ที่ให้ไปเนี่ยใช้ไม่ได้ผลเหรอ เดี๋ยวอาตมาจะเพิ่มไซส์ใหญ่ๆให้นะ
หลวงพ่อ
เอามาเจอเจอมา
หลวงพ่อ พักก่อน พักประหลัดขิกก่อน ที่มีอยู่อ่ะใหญ่กว่า ใหญ่สุดๆแล้ว
ว่าไม่ต้องครับ ผมว่าผมไม่ต้องใช้แล้ว วันนี้ผมแค่ตั้งใจจะมาทำบุญกรวดน้ำให้ใครบางคนนะครับ
เดี๋ยว คนที่มากับพระ คนที่มากับพระดูแบบ ดูจะฟินนะ ดูจะเหมือนเลือดวายหรือเปล่าคะ
อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโห ตุ ยาตะโย ตะวัน
อะไร อะไร จบแบบนี้ แล้วกว่าจะเสาหน้านะ รู้เลยอีคินยังมีใจอยู่เมื่อกี้อะ เห็นปะ เรียกตะวันเต็มปากเต็มคำ แบบเป็นห่วงด้วยอะเสียงตะวันเมื่อกี้อะ เฮีย อีคิน โอ้ย สงสารอีพอดอะโดนอีกแน่เลยอะคินมึงยังรักอีตะวันอยู่ฉันรู้จากน้ำเสียงแกทำลูกฉันเสียใจอีกนะแกจะต้องเป็นบอกคินต้องเป็นไอคินแกจะต้องโดนสาป